สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดอยู่เนาะ โอเคค่ะ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ สี่ถ้วย เก้าถ้วย Devil เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็สองดาบ อืม คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันมากเลยนะ อาจจะมีเพศเดียวกันเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะคะ เราจะ เอ่อ มีในเรื่องของคนที่เข้ามาในลักษณะแบบฉาบฉวยอะ แต่คุณรู้ทันไง คุณเลือกที่จะปิดกั้น คุณเลือกที่จะไม่เปิดให้ใครในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไม่ตรงสเปคด้วย ไม่แบบ ไม่ถูกใจ ไม่ชอบ ไม่ใช่สเปค คุณสามารถเซนได้เลยว่าคนนี้แบบ เข้ามาแบบฉาบฉวยแน่นอน เข้ามาแบบ มีแฟนอยู่แล้วเข้ามาจีบหรืออะไรแบบนี้ เหมือนเข้ามาอ่อยๆ เข้ามาคำคมใส่คุณอะไรอย่างเงี้ย คำคม เอ่อ นู่นนั่นนี่นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วมันไม่ใช่ละ ฉันรู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย ฉันรู้สึกว่าฉันขออยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่าในช่วงนี้นะคะ ส่วนใครที่มีคนในใจ มาดูสถานการณ์ความรักนะคะ คนในใจของคุณกันบ้างนะ Page of Pentacles นะคะ Page of Wands สองไม้เท้านะคะ Justice แล้วก็เจ็ดไม้เท้าเนาะ ชาวธาตุดินและชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร พฤษภหรือกันย์ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คนคนนี้จะเป็นชาวต่างชาติหรือความรักทางไกล คนทางไกลนะคะ ที่อยู่ในใจคุณ คนคนนี้มีคนคุยเป็นอยู่ในแอปพลิเคชันโลกออนไลน์นะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งคน และเขาต้องรับมือกับการที่จะต้องตัดสินใจที่ยังไม่พร้อมตัดสินใจ เหมือนมีคนอยากที่จะ ต้องการสถานะจากเขาอะ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะให้สถานะนะคะ พยายามหลีกหน้าหรือพยายามที่จะไม่ใช่ว่าหลีกหน้าหนีขนาดนั้น แต่เป็นฟีลที่แบบว่า เอ่อ ตอบอ้อมๆ ตอบไม่ตรงคำถาม แล้วบอกอีกฝ่ายว่าถามไม่ตรงคำตอบอะไรแบบเนี้ย นะคะ เหมือนฉันยังสองจิตสองใจ ฉันยังรู้สึกว่ายังไม่มีใครคลิกกับฉันขนาดนั้น ก็แค่คุยไปเรื่อยๆประมาณนี้ ขยายนิดนึง สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม เพ้อฝัน งานงอกนะคะ คุณมีสเปคในใจคุณอยู่แล้วแหละ แต่คนที่เข้ามาช่วงนี้มันดันไม่ใช่เท่านั้นเอง มันยังไม่เป๊กอะ มันยังไม่สเปคคุณ นะคะ คุณขอแบบเซฟความโสดเอาไว้ก่อนดีกว่า ส่วนใครที่เข้ามาก็ให้เข้ามาแล้วก็ผ่านเลยไปดีกว่านะคะ ฉันขอรอใครบางคนที่เอ่อเป็นสเปค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามที่เราคิดเอาไว้ หรือในสิ่งที่เราพยายาม manifest มันเอาไว้ นะคะ ฟังคนในใจล่ะคะ สมาธิการเรียกร้องเห็นไหม การเรียกร้องถูกเรียกร้องความสัมพันธ์ ถูกเรียกร้องเรื่องราวของสถานะนะคะ แต่เขายังไม่พร้อมนะ introvert เขายังไม่พร้อมในเรื่องนั้น แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามีใครที่จะทำให้เขาแบบทัชใจอะ ยังไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าโหรักมากเลยนะนู่นนั่นนี่นะคะ ในความรู้สึกนะ อืม ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงบ้างคะ Nine of Pentacles นะคะ หกเหรียญ อ่า คนคนนี้นะ เขายังมองคุณอยู่ไกลๆ เขายังมองคุณอยู่ไกลๆ ยังส่องคุณนะคะ คนคนนี้มองว่าเป็นคนไม่ใกล้ ไม่ใกล้ไม่ไกลในที่นี้หมายถึงว่า เป็นคนที่ ที่ ที่ ที่เป็นคนที่อยู่ในใจ อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในโลกออนไลน์ หรือว่า เอ่อ เป็นชาวต่างชาติก็แล้วแต่นะคะ หรืออยู่ทางไกลกัน คนคนนี้ก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ ว่าไม่ได้นะ เขาก็รู้สึกที่ดีกับคุณนะคะ แต่เขาก็ยังดูท่าทีของคุณนะคะ ว่าคุณจะรู้สึกมากกว่าเพื่อนกับเขาหรือเปล่านะคะ จะรู้สึกมากกว่าเพื่อนกับเขาไหม จะรู้สึกว่าชอบเขาบ้างไหม แต่เขาแบบแฮปปี้ที่เวลาแบบได้คุยกับคุณนะ อืม เหมือนคนคนนี้จะยังมีการสื่อสารกับคุณอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา King of Pentacles Wheel of Fortune จริงๆแล้วอ่ะคุณก็อยากที่จะมีการ take action ในเรื่องของความรู้สึกออกไปแหละนะ แต่ว่า King of Swords อะด้วยความที่เราอะจะมีจุดยืนของเรา เราจะมีความนิ่งใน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 เอ่อเขาเรียกอะไรบุคลิกของเราค่อนข้างสูง ฉะนั้นแล้วอ่ะอาจจะยากนิดหนึ่งในการที่จะเห็นตัวคุณ take action ก่อน คุณก็ต้องการที่จะเห็นฝั่งของเขา take action ก่อนเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายลอง take action ดูซิ แต่อันนี้มันคือสถานะโสดนะ ไม่ใช่คนคุยนะคะ ฉะนั้นแล้วการจะ take action หรืออะไรมันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ในความเป็นเพื่อนหรือในความเป็นคนรู้จักนะคะ ไปต่อกันที่บทสรุปของคนโสดนะคะ สามดาบ สิบเหรียญนะ คนใหม่ๆที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่ไม่ถูกใจนะคะ ยังไม่ใช่ไม่ถูกใจ แต่ว่าเรายังคงรู้สึกแบบชุ่มชื่นใจเกี่ยวกับใครบางคนที่อยู่ในใจนะคะ ชุ่มชื่นใจเกี่ยวกับคนคนนั้น เป็นความรู้สึกโดยที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมาอะไรกับเราขนาดนั้น เราแค่เป็นความรู้สึกดีๆที่เราให้เขาไปนะคะ เป็น ฟีลลิ่งดีๆนะคะ เป็นมิตรภาพที่ที่รู้ในใจแหละว่าเราคิดยังไง แต่เราไม่ได้แบบ จะมาอะไรกับเขาขนาดนั้นเบอร์นั้น นะคะ Playfulness Retreat นะคะ Forgiving uh, Forgiving and Learning นะคะ บางคนในที่นี้มีโอกาสที่คนเก่าจะแวะเวียนเข้ามานะคะ แต่ว่าจะเข้ามาแล้วก็ผ่านเลยไปนะคะ แล้วก็หลักๆคนใหม่จะเข้ามาในเชิงของ playfulness ดังนั้น คุณอาจจะกรุบกรุบกริบกริบเกี่ยวกับคนในใจไปก่อนก็ได้เนาะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ สี่เหรียญ Empress ค่ะ หกดาบนะคะ สามถ้วย แล้วก็ Hangman อ่ะ มีในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นแล้ว ยึดติดคิดมากในความสัมพันธ์ในตัวของคนคุย แต่เราพยายามที่จะสร้างความมั่นใจในตัวเอง สร้างความมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยเรามีดีอะไรบ้าง เราพยายามรักตัวเอง เราพยายามที่จะมองเห็นคุณค่าของตัวเอง พยายามที่จะทำตัวเองให้ให้ดูมีคุณค่าให้เขาเห็นค่าของเรานะคะ แต่ถามว่าดึงดูดได้ขนาดนั้นไหม มันเป็นช่วงๆค่ะ เหมือนเขาเราจะต้องรับมือกับจุดที่เขามามาไปไปมามาหายหาย เดี๋ยวคุยเดี๋ยวหาย เดี๋ยวคุย เดี๋ยวตอบช้านะคะ เดี๋ยวไม่รับสาย เอ่อ เดี๋ยวแบบ เอ่อ ส่งไปตั้งแต่เช้าอาจจะตอบเย็นอะไรแบบนี้ หรือถามคำตอบคำสั้นๆนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ปกติแล้วไหม มันแปลกๆแล้วนะ ยิ่งทำให้จากสี่เหรียญของความหึงหวงกลายเป็นความรู้สึกว่า ฉันอยู่ในจุดที่ฉันจัดการอะไรไม่ได้อะ ฉันอยู่ในจุดที่ฉันรู้สึกว่า แล้วมันจะยังไงต่ออะ มันจะตึงแบบนี้แบบตึงกว่าเดิมอะนะคะ คุณรู้สึกได้เลยว่าช่วงปลายเดือนอาจจะรู้สึกตึง ตึงในสถานการณ์ความสัมพันธ์ ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง Queen of Cup นะคะ สี่ไม้เท้า หกถ้วย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง สิบดาบ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ อาจจะดีเรื่องกับชาวธาตุน้ำที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ บางอ่า มีน กรกฎหรือพิจิกนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อืม คนคนนี้เหมือนเขามีเกณฑ์ที่จะกลับไปปรับความเข้าใจกับคนของเขาอะค่ะ เลยทำให้เขายังอยู่ในจุดที่อาจจะเงียบกับเรา หรือว่าไม่ได้ตอบโต้ หรือไม่ได้มีการสื่อสารอะไรกับคุณมากเท่าไหร่ นะคะ ไม่ได้มีการสื่อสารกับคุณมากนัก แต่ในขณะที่เขาแบบ โอเค สื่อสารกับคุณน้อยลงนะคะ แล้วก็มีการปรับความเข้าใจกับใครบางคนที่วนกลับมาในชีวิตเขา ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนเก่าก็ตาม นะคะ ในช่วงปลายเดือนน่ะของเขาเป็นสิบดาบ คือเขารู้สึกว่า แอบคิดผิดนิดนึง แอบคิดผิดนิดนึงนะคะ เขารู้เลยว่าเขาจะต้องมีประเด็นกับคุณแน่ๆ แล้วก็เป็นประเด็นจริงๆด้วย และนั่นกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เขารู้สึกแบบหนักใจอะ หนักใจพอสมควรนะคะ หนักใจพอสมควรเลย เดี๋ยวขอขยายหน่อยละกันนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม มาสิ ฟังคุณค่ะ ข่าวดี สมาธิช่วยเหลือหรือ kindness นะคะ บนบาน บางคนอาจจะมีในเรื่องของการแบบมูเตลูร่วมด้วยนะคะ ฝั่งของคุณถ้าไพ่ไม่สลับนะ เอ่อ คุณรอในเรื่องของ การนัดหมายจากเขา การนัดหมาย การรออะไรบางอย่างจากตัวเขานะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนเราอาจจะยังไม่ได้ในสิ่งนั้นนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยแคร์เราอะ เราต้องการความช่วยเหลือหรือ kindness ตรงเนี้ย หมายถึงการแบบแบ่งเวลาหรือสนใจเราบ้างหรือคุยกับเราบ้างได้ไหมหรืออะไรประมาณเนี้ย ยังให้ได้รู้ว่าโอเค เรายังอยู่ในจุดที่ยังเป็นคนคุยกัน เราเขายังอยากจะคุยกับเรานะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ปล่อยให้แบบ มันดู ไม่ชัดเจนจน จนแบบทำให้เราสับสนน่ะ อืม ต่อไปฝั่งของเขานะคะ ฝั่งของเขาค่ะ คอนฟลิกต์ นะคะ ความขัดแย้งของเขาจะได้รับการคลี่คลายนะคะ ดูเหมือนเขาจะมีตัวจริงแล้วนะ ดูเหมือนเขากำลังจะมีตัวจริงอะ หรือว่าตัวจริงของเขากลับมานั่นแหละนะคะ เป็นพันธนาการ เป็น คอมมิตเมนต์ นะคะ เป็นตัวจริง อืม จนทำให้ไม่ได้มีเวลามาเต็มที่ หรือว่าไม่ได้มีเวลาแบบมาสื่อสารหรือติดต่อกับคุณได้ ได้อย่างปกตินั่นเอง ทีนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะคะ เป็นยังไง ความคิดความรู้สึกนะ สองถ้วย Temperance นะ เขาสับรางอยู่กับสองสิ่งนะคะ กับ กับสองคนหรืออะไรเงี้ย ถามว่าเขาชอบไหม เขาชอบคุณมากนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาชอบคุณมาก ถึงแม้ว่าการแสดงออกของเขาอาจจะดูนิ่งๆ ไม่ได้ ไม่ได้แสดงออกแบบชัดเจนจ๋าอะไรเท่าไหร่ แต่เขาชอบคุณมากๆนะคะ เขาอยากให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกดีๆที่มีต่อเขานะ และตัวเขาก็รับรู้สิ่งดีๆที่คุณรู้สึกกับเขาเช่นกัน แต่แค่อยู่ในจุดที่ เหมือนผิดที่ผิดเวลาไปนิดหน่อยอ่ะ มันอยู่ในจุดที่เฮ้ยเรากำลังจะไปได้ดี แต่กลายเป็นว่ามีคนเก่าหรือมีอีกคนนึงที่เป็นตัวจริงมาก่อนหน้านี้วนกลับมา ซึ่งทำให้ใจของเขานั้นแอบหวั่นๆนะคะ หวั่นๆไปกับคนคนนั้นน่ะมากๆเลย ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะคะ King of Swords สี่ถ้วย เรารู้สึกว่าเราสังเกตจากท่าทีความเย็นชาความนิ่งเฉยของเขาแล้วอะ เรารู้สึกว่าเราหยิบยื่นอะไรไป เราเข้าหาเขา เราสื่อสารกับเขา เขาไม่ค่อยสนใจข้อความของเราเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยสนใจใน reaction ที่เราพยายามสื่อกับเขานะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เก้าดาบคือเราเสียใจนะ เราเสียใจนะ เราคิดมากนะ เรากังวลมากนะ เราระแวงมากนะ เพราะตรงเนี้ยใจของเราอะ คือมีเป้าหมายแน่นอนอะ ว่าเราอยากที่จะมีการ commitment กับเขา นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเรา happy คือมันมีจุดหนึ่งที่คุณกับเขาอะมีจุดที่ happy แต่กลับกลายว่าช่วงเนี้ย ดันมีบางสิ่งที่มันเก่าๆอะ วนกลับมาก็เลยทำให้หลายๆอย่างมันดู มันดูไม่เหมือนเดิม อืม บทสรุปนะคะ Devil ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนนะคะ ของคนเก่าของคนที่มีพันธนาการ ถ้าไพ่สลับคือคนเก่ากลับมาในฝั่งคุณ แล้วมีประเด็นกับคนปัจจุบัน แต่ถ้าไม่สลับ ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะ คือ ฝั่งของคนคุยของคุณที่มีคนเก่าเข้ามาพัวพัน นะคะ Temperance นะคะ ยังปรับสถานการณ์ได้อยู่ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการ อดทนนะคะ หรือ รอจังหวะสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงของปลายหรือต้นเดือนหน้านั่นเอง เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน New Love นะคะ ที่เป็นรักเก่า Passion This could be the one เรามองว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ใช่ และเขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่ใช่ คนที่ใช่ในที่นี้หมายถึงเขาก็รู้สึกที่ดีกับคุณมากๆเหมือนกัน มี passion ต่อกันมากๆ แต่ถามว่าจะต้องเลือกได้ไหม ไม่ได้ เขาเลือกไม่ได้ นะคะ แต่จะปล่อยคุณไปได้ไหม เขาก็ปล่อยคุณไปไม่ได้เช่นกัน นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ มาดูสถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ โอ้โห แป๊บหนึ่ง ไพ่ในฝั่งของคุณ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ เจ็ดเหรียญนะคะ สี่ดาบ ดูการเติบโต ดูพฤติกรรมของอีกฝั่งนะคะ ดูพฤติกรรมของอีกฝั่ง ดูพฤติกรรมของความสัมพันธ์ ดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียบเรียบ ไปแบบเรียบเรียบ นิ่งๆ ง่ายๆ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองนะคะ โฟกัสในหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็โฟกัสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ย เหมือนคุณจะมี sense บางอย่าง นะคะ มี sense บางอย่างในความสัมพันธ์ เดี๋ยว sense นั้นของคุณมันบอกว่าอะไร สองไม้เท้านะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้หรือคนของคุณเนี่ย หรือในความสัมพันธ์มีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดหรือปิดบังอยู่นะคะ หรือมีบางคนที่พูดไม่จริงหรือพูดไม่หมดในความสัมพันธ์นั่นเอง ทั้งๆที่มันมาแบบเรียบๆเรื่อยๆหรือ นิ่งๆนะคะ แบบนิ่งๆเลยไม่ได้ไม่ได้หวือหวา แล้วก็ ออกแนวนิ่งๆเงียบๆอ่ะ เหมือนเป็นคนรักที่แบบ เก็ตกันอ่ะ มีมีมีสเปซให้กันนะคะ โอเค ไปดูฝั่งคนอ่าคนรักนะคะ สถานการณ์ สถานการณ์ฝั่งเขาเป็นยังไง Strength ค่ะ Page of Cups สิบดาบ โอเค ในที่นี้นะคะ ชาวธาตุดิน ธาตุไฟและธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูมังกรพฤษภหรือกันย์มีนกรกฎ หรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เขารู้สึกว่า เอ่อ เขาพยายามที่จะ control สถานการณ์ความรักฝั่งเขานะ พยายามที่จะ อาจจะไม่หวานด้วยแหละ อาจจะไม่หวานด้วยไพ่ Strength นะคะ ไม่ได้หวาน ไม่ได้อ่อนโยน ไม่ได้โรแมนติก นะคะ แต่ออกแนวแบบแข็งๆ ทื่อๆ ไม่ค่อยแสดงออกความรัก ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกเท่าไหร่ แต่เขาอะต้องการ นึกออกไหม เขาไม่ได้แสดงออก ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการ เขาไม่แสดงออกแต่เขาอะต้องการให้คุณแสดงออกในทางแบบนั้นกับเขา ต้องการให้คุณอ่อนหวานอ่อนโยนหรือมีการทักทักทายแบบถามไถ่แบบในเชิงแบบหวานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขาสักหน่อย แต่กลับกลายเป็นเขาก็ไม่ได้รับสิ่งนั้นเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้ให้ไปก่อน นะคะ อืม แล้วฝั่งเขาถามว่ามี มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาแต่ เขาเปิดไหมอะ มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ แล้วก็จูน อืม เขาก็มีความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเปิดเผย เขาค่อนข้างจะเปิดเผย ไม่ได้มีอะไรที่เป็นลับลมคมใน บางทีทั้งเซนส์ทั้งอะไรบวกกับอารมณ์ความรู้สึกที่เราสังเกตว่า เออ มันดูแบบนิ่งผิดปกติเลยทำให้เราคิดไปแบบนั้น นะคะ ขยายหน่อยละกันเพื่อความชัวร์ ขยายนะคะ ฝั่งของคุณค่ะ ฟันดี้ บริวารนะคะ เราอยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนอะ เป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นจุดที่ มันไม่ได้ คือแบบไปแบบสบายๆ ชิลๆ เป็นพีคๆ ก็คือไม่หวือหวา นั่นแหละนะคะ ไม่หวือหวานะ Rose แล้วก็คลามก็อาจจะเป็นในเรื่องของสมาธิอะไรเงี้ย เราอาจจะเสียสมาธิบางคน ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นเกี่ยวกับประจำเดือนได้นะคะ ที่อาจจะทำให้เราแบบ มีความขุ่นมัวหรือมีความคิดเยอะสักหน่อย แล้วผู้ชายก็อาจจะมี การแบบคิดยงคิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ย หรือว่าฟังจากคนอื่นๆมาเยอะนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ความช่วยเหลือของขวัญเห็นไหมว่าเขาต้องการจากคุณนะ แต่เขาไม่ได้ให้ก่อน นะคะ เขาอยากได้รับจากคุณ แต่เขาแค่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่หยิบยื่นหรือให้ก่อน เท่านั้นเอง บางทีเขารู้สึกเหนื่อย แต่เขาไม่พูด เหนื่อยจากงาน เหนื่อยจากอะไรก็แล้วแต่ เขาแค่อยากให้คุณได้รู้ แล้วก็เป็นฝ่ายแบบ เห็นอกเห็นใจเขา หรือเป็นฝ่ายที่แบบ เอ้ย ดูแล หรือ support หรืออะไรอย่างเงี้ย ใน feel หวานๆบ้างนะคะ อืม ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Swords นะคะ เก้าเหรียญ Queen of Pentacles เขาอะรู้แหละว่าคุณเป็นคนมั่นคงในความรู้สึกในความสัมพันธ์ เขาไม่ได้กังวลเลยว่าคุณจะวอกแวกหรืออะไร นะคะ และตัวเขาก็ไม่ได้วอกแวกหรืออะไรเหมือนกันในความสัมพันธ์ บางคนเป็นความรักทางไกล หรือเป็นชาวต่างชาติ แต่ระยะทางไม่ได้เป็นประเด็นในเรื่องของการนอกใจสำหรับเขา อาจจะมีคนเข้ามาบ้างแหละ แต่เขาก็ไม่ได้จะ ไม่ได้จะแบบว่าโห เป็นกิจวัตรประจำวันว่าฉันจะต้องตั้งหน้าตั้งตานอกใจเธออย่างเดียว ไม่ ไม่ใช่ อาจจะมีเข้ามาคุยเป็นมิตรภาพ แต่ไม่ได้คิดอะไรเกินไปกว่านั้น ไม่อยากให้มันเป็นปัญหาใหญ่ นะคะ เขายังรักยังเติมเต็มความสัมพันธ์อยู่แต่เขาอาจจะเป็นฝั่งที่ต้องการ การเติมเต็มมากกว่าการให้ไป ฝั่งคุณล่ะคะคิดแล้วรู้สึกยังไง Ace of Pentacles คุณน่ะอยากที่จะให้สิ่งดีๆกับเขานะ หรือความรู้สึกดีๆ หรือการแสดงออก take action ดีๆ หวานๆ แต่คุณเห็นด้วยท่าทีของเขาที่มันดูนิ่งๆ หรือแบบ อะไรอย่างเงี้ย ดู ดูมีกำแพงอะ เราก็คิดว่าเขาไม่ต้องการ แต่จริงๆเขาต้องการ เขาแค่ไม่ได้ตอบสนองเราว่าเฮ้ยชอบ หรือบอกความรู้สึกทั้งหมดออกมา เพราะเขาเป็นคนปากหนัก ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ นะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ สี่เหรียญ หกไม้เท้า Empress เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ ที่สำคัญที่สุด นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย สำคัญที่สุดและเป็นหนึ่งเดียวอะ อืม เราก็อยากที่จะเป็นคนที่เพียบพร้อมในสายตาเขาทุกอย่างนะ อะไรที่บกพร่องหรืออะไรที่น้อยไปเราก็พยายามจะเติม อะไรที่เยอะเกินไปเราก็พยายามที่จะลดนะคะ ตัวเราเองก็พยายามที่จะลดในเรื่องของความคิดเยอะคิดมาก กอดรัดหรือว่าแน่นเกินไปในความสัมพันธ์เช่นกัน ไปต่อกันที่บทสรุปค่ะ เจ็ดดาบนะคะ การแอบส่องแอบดูแอบเช็คนะคะ ว่ามีในเรื่องของตัวเลือกบุคคลที่สามหรือเปล่า แต่สุดท้ายมันเป็นเพียงสิ่งที่เราคิดเยอะคิดมากไปเองนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ที่ต้องมีเป็นคนแบบ take action หรือเป็นคนที่แบบว่าจะต้อง เอ่อ พยายามเข้าใจในอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลานะคะ ว่าเขาคิดยังไงหรือเอาอกเอาใจเอาใจใส่คนรักอะไรเงี้ย soulmate playfulness นะคะ แล้วก็ attraction บางทีความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะขาดในเรื่องของความสดใส ความร่าเริงนะคะ เรียบๆก็จริงแต่บางทีเติมความสดใส ความร่าเริง ความสนุกสนานในความสัมพันธ์ในบทสนทนาบ้างนะคะ หรือกิจกรรมถ้าบางคนเจอกันนะคะ หรืออยู่ด้วยกันต่างๆนะคะ มันจะช่วยเพิ่มแรง เอ่อ ดึงดูดของกันและกัน เขาก็จะมีความอาจจะกล้าเล่น กล้าที่จะ take action กับเราแบบ มาก มากกว่า มากกว่าตอนนี้นะคะ อืม บางคนเป็นสัญญาณของเนื้อคู่ด้วยนะ เป็นสัญญาณของเนื้อคู่ เป็นสัญญาณของ soulmate ซึ่งกันและกันด้วย นะคะ โอเคค่ะ คลิปของพฤษภ ก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ